สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จักรยานนะครับ สั่งจักรยานนะครับ สั่งจักรยานมายี่ห้อ ไม่รู้ยี่ห้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งยี่ห้อให้ดูให้ทราบทีหลังนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบยี่ห้อแล้วครับเนาะก็ขาดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงหนักเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูอีกลุกอ้าวกล่องร่วงกล่องร่วงด้วย เดี๋ยวเรามาดูอะไรซิในกล่องอ๋อในกล่องนี่จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นคันคันอานคันอานนะครับ อันนี้เป็นบันไดคู่หนึ่ง อันนี้เป็นเบาะหรือว่าอานนะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ มีลูกศรให้ใส่ อันนี้น่าจะเป็นไฟ อันนี้น่าจะเป็นตัวล็อกล็อกล็อกอาน อันนี้น่าจะเป็นน็อตอะไรในการล็อกอาน คือเขาใส่ล้อหลังมาให้นะครับ อันนี้น็อตอะไรดูดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้คืออะไรไม่รู้ แล้วก็หกเหลี่ยมสองอันครับ ตัวนี้ผมน่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายครับ ไฟเสียบนะครับ อันนี้ก็เป็นประแจรุ่นใหม่นะครับ ใส่ได้หลายๆเบอร์ โอเคเลย ตัวนี้พกพาสะดวกดีมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูในกล่องอีกทีนึง โอ้อันนี้เป็นบังโคลนนะครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไรไม่รู้ คู่มือนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคู่มืออยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่คู่มือนี่ อันนี้ เป็นใบส่งของ คู่มือ คู่มือ คู่มือไม่มี นะครับ <laughs> คู่มือไม่มี เออ ทีนี้จะทำยังไง ลมยังก็ยังไม่มี ตรงนี้ที่มันขาดโอ้ เป็นดุมล้อ อันนี้แหละครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ อ๋อ ปั่นนะครับ ต้องค่อยๆปาดนะครับ ตกออกแล้ว อันนี้เป็น ว่าด้วยเรื่อง ล้อ นะครับ ล้อก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ โอ้อันนี้มันติดเอา เดี๋ยว อ๋อมันต้องอยู่ฝั่งนี้ นะครับอันนี้คือ ปิดมาเฉยๆนะครับ ปิดมา ทีนี้ก็ มาดู ตัวนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ออก ครับเอาออก แล้วก็ ใส่ล้อแทน อันนี้ก็ เอาไว้พอคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่ง นี่นะ ถ้าเรากลัวจำไม่ได้เราก็ อันนั้นนะครับได้ถ่ายรูปไว้ก่อน นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหลือคงเหลือที่ ไอ้ตัวนี้นะครับ ข้างหลังโอเค นะครับโอเค ก็จะเหลือแค่ เบาะนะครับเบาะ ต่อไปผมจะใส่เบาะ นะครับ เดี๋ยวขอดูเบาะก่อน อืม เบาะนี่ก็โอเคนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใส่ด้านมันจะมีปลายอย่างนี้อยู่นะครับตัวนี้เอาลงข้างล่างตัวนี้เป็นเบาะ ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ นะครับมันจะมีล็อกไว้ เราก็ ขันน็อตเข้าไปน่าจะเป็นตัวนี้ ให้ตึงนะครับให้ตึง นะครับให้ตึง ตึงเท่าที่ตึงที่สุดนะครับ อ่าอยู่แล้วนะครับ ต่อไป นะครับต่อไป ต่อไปก็จะเป็น เรามาดู เขาเรียกว่าอะไร ที่ปั่นนะครับ สองคู่โอเค นะครับ การที่เราจะใส่มันต้องใส่ย้อนกลับนะครับ ถ้าเข้ามันต้องหมุนคืนอย่างนี้นะครับถึงจะเข้า นะครับ นะครับบันได ก็ หมุน เสร็จนะครับสำหรับบันได นะครับทีนี้ผมก็จะมา ดูเบรกนะครับ ดูสิ ว่าเขาใส่อย่างไรนะครับมันก็จะมีลูกศร ให้นะครับผมจะเอาลูกศรมาทางนี้ นะครับ ตัวนี้เกี่ยวอะไรไหม ไม่น่าจะเกี่ยว นะครับ สำหรับ สำหรับล้อหน้านะครับก็จะมีดิสเบรกเดี๋ยวเรา ใส่ดิสเบรกก่อนนะครับ โดยที่ดิสเบรกนี่เราจะใส่ลูกศร ไปทางด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะใส่กันอีกรอบหนึ่ง นะครับด้วยการยกอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงอันนี้ออก แน่นพอ นะครับตัวนี้ ผมไม่กินตะเกียบ นะครับ ดิสเบรกก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใช้กุญแจหกเหลี่ยมกลาง เพื่อจะมาคลาย เบรกก่อน นะครับนี่ นี่คือเบรกนะครับ เมื่อเราคลายเสร็จแล้วมันก็จะดึงได้เห็นไหมครับ ดึงได้อย่างนี้ ง่ายๆนะครับ นะครับพอเราหมุนเข้าไปเสร็จแล้วแล้วเราก็ค่อยมาตึงเบรกข้างล่าง นะครับ เห็นไหมครับ พอเราตึงเสร็จเราก็ใช้กุญแจเบอร์หกไอหกเหลี่ยมนะครับตึงไว้เหมือนเดิม เมื่อกี้เราคลายออกใช่ไหมครับ ตึงให้แน่นมือเลยนะครับ นะครับนี่ ก็ใส่เข้ามาอย่างนี้เลย อันนี้อยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ ฟับ นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับ จักรยานนะครับ ยี่ห้อ เดลต้านะครับ รุ่น IRON ยี่สิบหก นิ้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้ ครับเขาประกอบเสร็จแล้วกะ เดี๋ยวมาทดลองขี่กันเลยนะครับเนาะ ก็ โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับแต่ถามว่าเบาะเบาะรองนั่งนะครับ แข็งนะครับแข็งไปหน่อยนะครับปรับปรุงหน่อยก็จะดีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ